มาต่อกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Forza 350นะฮะป้ายแดงนะเพิ่งออกจากศูนย์ได้เมื่อวานนะฮะก็มาทำการติดตั้งกระจกพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานในตัวเมืองนะก็จะมีเรื่องของ คาร์บอน Kevlar นะครับ อย่างเดียวนะฮะทั้งซ้ายและขวา คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะครับ กระจกเขาก็จะกางออก นะฮะ ปิดกุญแจ กระจกเขาจะหุบเข้า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะ แก้ไขเรื่องของการใช้มือไปง้างนะครับ นี้เราใช้มือง้างได้นะครับ นะฮะแล้วก็พับเก็บได้นะครับ แต่มันจะซิงก์กันทั้งคู่ นะครับ เอาใหม่สักรอบหนึ่งนะฮะ เปิดสกุญแจกระจกกางออก นะฮะสวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กันน้ำนะครับ กดปุ่มนะฮะจะหุบเข้าหุบออก นะหุบเข้าหุบออก ประมาณนี้นะครับ กางออกคราวนี้เมื่อเราต้องการจะปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ กระจกเขาก็จะหุบเข้าอัตโนมัติ แล้วก็กระจกก็จะ ตัดการทำงานนะครับ ตัดเรื่องของระบบไฟทั้งหมดเลยเกี่ยวกับกระจกพับไฟฟ้านะครับ ออกจาก ตัวรถทันทีนะครับ คราวนี้ถ้าเราไม่ต้องการจะให้กระจกกางออก กดปุ่ม นะครับ เราเปิดกุญแจนะครับ กระจกเขาก็จะไม่กางออกนะครับ อย่างนี้นะครับ จะไม่กางออก ตอนนี้ถ้าเราปิดกุญแจปุ๊บ กระจกเขาก็เหมือนเดิมนะครับ กระจกเขาก็จะไม่กางออกเช่นเคย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราต้องการที่จะ กางนะครับ เราก็เปิดกุญแจกางอย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วถ้าเกิดเก็บก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการให้สวิตช์เก็บเอง เราก็สามารถเก็บก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ปิดกุญแจปุ๊บ กระจกเขาก็จะไม่กางแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานหลักๆทั่วไป นะครับ โอเคครับผม